Mari-P Channel
ลิขิตรักเหนือมังกรตอนที่17สัญญา ด้านริว เธอก็รู้ว่าฉันยังรักเธออยู่เอายายนั่นมาทำไมผมตะโกนใส่เมเมจนดังลั่นบ้านทำให้เฮียฟงต้องเข้ามาจับผมเอาไว้ เพราะว่าฉันรู้ว่าเฮียกำลังมีรักใหม่แล้วฉันก็ดีใจด้วยแล้วฉันก็อยากให้ผู้หญิงคนนั้นมารู้จักกับครอบครัวเราเฮียเก็บเธอเอาไว้เหมือนว่ากลัวว่าใครจะเห็นเฮียนั่นแหละคนมีปมเพราะเฮียไม่อยากสูญเสียอีกเฮียก็เลยซ่อนใช่ไหมล่ะ เมเมยังคงเสียงดังใส่ผมทำไมเธอถึงไม่เข้าใจผมไม่ได้รอเธอถึงผมจะเมาแต่ผมไม่ได้โง่ความรู้สึกของผมทำไมผมจะไม่เข้าใจ ไม่ได้ซ่อน ป่านนี้น้องหนูคนนั้นคงจะหนีเฮียไปแล้วทั้งที่เขาดูรักเฮียขนาดนั้นนะทุกครั้งที่คุยกับฉันเขาจะหันไปมองหน้าเฮียตลอดเฮียชอบเขาฉันดูออกไปง้อเหอะอย่าให้ต้องเจ็บปวดกันเหมือนคู่ฉันทุกวันนี้ยังกลัวเมียหนีกลายเป็นต้องยอมเมียไปแล้ว ไอ้ได้เข้ามาตบไหล่ผมที่กำลังหงุดหงิดได้ที่ เพราะมึงนั่นแหละไม่ต้องมาพูดเลย นั่นมันมึงปกติกูก็ไม่ได้ร้ายแต่ยายนั่นมันเหลือเกินวันนี้ก็ทีเมื่อกี้ก็ทีพวกมึงไม่เข้าใจกูหรอกนะ ไม่เห็นจะยากเลยอ่ะก็กลับบ้านไปกดสักทีดิติดใจก็ไม่ไปไหนเองละดูอย่างเจ๊เหม่เหม่ซะ น้องน้อยขี้เมาเดินขึ้นมาพร้อมกับขวดเหล้าและส่งเหล้าให้คนท้อง ก็เขาทำดีจะติดใจก็ไม่แปลกอ่ะอย่าคิดลามกนะหมายถึงดูแลดีนะมีพวกคนในบ้านนี้นั่นแหละที่บ้ากามอย่างว่าล่ะนะอยู่กับพวกเฮียพวกเฮียมันนิสัยไม่ดีพอไปเจออาคุณสามีฉันเหมือนหลุดออกจากนรกเลยเฮียต้องมีเมียได้แล้วเพื่อให้ฉันได้รู้สึกผิดน้อยลงเฮียเป็นคนน่ารักน้องหมิ่นหมิ่นก็คงรับรู้ได้ถึงได้รักเฮียขนาดนี้แบบเนี้ยเหล้าเนี่ยเอาไปมอมเลยจับกดสักทีเดี๋ยวก็หายโกรธนะ เมเมยัดขวดเหล้าใส่มือของผมยายนี่นิสัยเหมือนพี่ชายตัวเองมากเลยเธออาจจะไม่เข้าใจผมไม่ได้ชอบยายเด็กนั่นขนาดนั้นแต่จะบอกว่าไม่ชอบเลยมันก็โกหก มันจริงผมไม่ชอบการสูญเสียผมควรจะไปง้อ เธอนี่มันชั่วเหมือนเฮียฟงแล้วฉันจำเป็นต้องมอมผู้หญิงหรือไง ฉันรักเธออยู่อ่ะใช่ไม่เถียงพอรักมาตั้งแต่เด็กแต่ฉันไม่ได้อยากได้เธอกลับมาเธอมันแก่คอลลาเจนมันหมดแล้วแล้วอย่ามาเสียงดังใส่ฉันไม่งั้นต่อให้ท้องฉันก็จะจับตีก้นเพราะไร้มารยาทสอนไม่รู้จักจำพอพูดจบผมก็ถือขวดเหล้าเดินออกจากบ้านใหญ่พวกนี้มันพูดมากอยู่ด้วยแล้วไม่สนุกแล้วพูดแต่เรื่องเมียกลับบ้านไปนอนดีกว่า ผมเดินโซเซมาจนถึงบ้านก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครสักคนที่วิ่งไวๆไปทางสระปลาคราฟ อะไรอะแมวหรือไงผมเดินตามเงาตะคุ่มนั่นไปแต่ไม่ทันไรก็มีเสียงตุ้ม แมวตกน้ำงั้นเหรอ แต่เมื่อเดินไปถึงสระน้ำก็เจอกล่องที่คุ้นตาอยู่ที่ข้างสระทำไมมันเหมือนกล่องใส่กระจกของกูเลยวะ มันทำให้ผมเข้าใจได้ว่ามีแมวขโมยของของผมขโมยกระจกและกระโดดลงน้ำ ฉันเมาจะตายอยู่แล้วยังทำตัวมีปัญหาอีก ผมล้วงของในกระเป๋าแล้วโยนลงพื้นพร้อมทั้งขวดเหล้าแล้วกระโดดลงไปในน้ำเพื่อเอาตัวยายคนที่คิดจะไปจากผมตลอดขึ้นมา เมาแบบนี้จะตายก็ไปทั้งคู่นั่นแหละผมคว้าลงไปในน้ำที่ตอนนี้มันมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา หาเธอเจอได้ยังไงน่ะเหรอก็ไอ้กระจกบ้านี่มันดันส่องแสงเมื่ออยู่ในน้ำไง ท่านเรียวปล่อยข้าท่านเรียวไม่อยากให้ข้าอยู่ข้าก็จะกลับบ้าน ท่านเรียว คิดจะขโมยกระจกของฉันยังมาใส่ความฉันอีกฉันเนี่ยเบื่อเธอจังเลยทำไมชอบสร้างเรื่องให้ปวดหัวนะ ยายนี่ทำท่าจะร้องไห้อีกแล้ว โอ้ยจูบแม่งเลยก็แล้วกันผมกัดริมฝีปากของเธอที่ตอนนี้พยายามจะผลักผมออก เบื่อก็ปล่อย ถ้าข้าเป็นปัญหานักก็ปล่อยข้าไป ยายองค์หญิงนี่ถือกระจกมุดลงไปในน้ำอีกแล้วผมเลยต้องใช้แขนข้างเดียวคว้าเธอขึ้นมาอะไรจะทำอะไรอยากจะฝึกดำน้ำเหรอ เลิกมุดลงไปคุยกับปลาได้แล้วพรุ่งนี้จะพาไปเล่นน้ำวันนี้ที่ไปแถวเรือนั่นเพราะอยากไปเล่นทะเลไม่ใช่เหรอ แล้วเอากระจกเนี่ยคืนฉันมาด้วยผมดึงกระจกออกจากมือของเธอแล้วเดินขึ้นมาจากน้ำเลยไม่มีกระจกแล้วเธอจะดำผุดดำว่ายก็ทำได้แค่คุยกับปลาเท่านั้นแหละ เฮ้ยเปียกหมดเลย ท่านริว อะไรอะผมหันไปตามเสียงเรียก หนูอยากกินไอ้ที่เรียกว่าไอติมด้วยป้าเจียวบอกว่ากินตอนร้อนๆแล้วมันจะฟิน ประโยคที่ทำเอาผมต้องยิ้มออกมายายนี่ง้อง่ายนะผมกระดกขวดเหล้าที่เอามาด้วยก่อนจะมองกระจกที่อยู่ในมือถ้ามันยังอยู่ที่นี่ยายนี่ได้กระโดดลงน้ำหายไปจากผมแน่ๆผมเอามันไปซ่อนไว้ในเซฟดีกว่ายายนี่ขี้ขโมยไว้ใจไม่ได้เลย ไปอาบน้ำให้ฉันแล้วฉันจะให้2 อันเลย หลอกเด็กด้วยขนมผมต้องทำถึงขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ท่านริว อะไรอีก ท่านริวไม่ได้อยากให้หมินมินไปจากท่านใช่ไหม คำถามของเธอทำให้ขาของผมที่หยุดชะงักอยู่แล้วต้องหันกลับมาหาเธอ ผมอยากให้เธออยู่ไหมนะไม่รู้ที่รู้ผมไม่ชอบการสูญเสียแล้วมันก็ไม่ได้แย่ที่มีเธอเข้ามาในชีวิตแบบยัดเยียด ผมหิ้วคนที่เดินต๊อกแต๊กขึ้นมาจากน้ำเหน็บข้างเข้าบ้านเลยทำอะไรชักช้าชะมัดคนยิ่งเมาเมาอยู่ผมกระดกเหล้าเข้าปากเธอเนี่ยทำอะไรชักช้าไม่เคยทันใจเลย ท่านริวกล่องกระจกท่านริวยังทิ้งไว้ตรงนั้น เธอที่โดนผมหิ้วอยู่ชี้กลับไปที่ข้างสระปลาคราฟ ถ้าปลาตายอากงต้องฉีกเธอออกเป็นชิ้นๆแน่ ฉันทิ้งที่ไหนเธอทิ้งพรุ่งนี้ไปเก็บมาคืนด้วยแล้วการขโมยของมันต้องโดนทำโทษ ท่านริวทำหมินหมินสับสนไปหมดแล้วเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็มาทำดีหมินหมินอยากกลับเพราะท่านริวบอกว่าไม่ต้องการแล้วมีที่ไหนภรรยาอยากอยู่ห่างจากสามีหมินหมินสับสนไปหมดว่าควรต้องทำเช่นไร ประโยคที่ดังพร้อมกับเสียงสะอื้นมันทำให้ผมค่อนข้างที่จะพอใจแต่ก็ไม่ได้มากพอที่จะทำให้ผมหายโกรธเธอได้หรอก ผมหิ้วเธอเข้ามาในห้องน้ำพร้อมกับกระดกขวดเหล้าเข้าปากแล้วยัดขวดเหล้าใส่มือของเธอเอาไว้ ไอ้กระจกนี่ไม่ไว้ใจให้เธอถือเดี๋ยวจะขโมยของผมไปอีกเอาไปวางไว้ที่อ่างล้างหน้าก่อนก็แล้วกัน เยนี่ไว้ใจไม่ได้เลย ท่านเรียวได้โปรดพูดกับหมินหมินสักคำท่านเรียวดื่มหนักไปแล้ว ก็ยังได้อีกแล้วจะให้ฉันพูดว่าอะไรไหนบอกมาว่าเธอต้องการอะไรจากฉัน ผมดึงขวดเหล้าคืนจากเธอพร้อมกับกางแขนออกให้เธอถอดเสื้อ แต่เธอดันกอดผมเฉยเลยกอดทำไมฉันจะอาบน้ำเอาเถอะให้แป๊บหนึ่งก็ได้ อะนั่นสิไม่มีสิ่งใดชัดเจนเหมยบอกว่าท่านริวรักแม่นางเมเมหมดหัวใจ แต่ก็ไม่ได้อยากให้กลับมามันก็แค่ความรู้สึกผิดที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเพื่อความรักของฉัน จนเสียมันไปก็เท่านั้นอย่าไปฟังคนอื่นมากมีอะไรก็ต้องถาม ฉันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ใครเขาเข้าใจที่ฉันไม่มีใครไม่ได้แปลว่าฉันยังรอแต่ฉันแค่ยังไม่เจอใครที่ถูกใจก็เท่านั้น ผมดันหัวของเธอออกแล้วชี้ให้เธอถอดเสื้อผ้าให้ผมได้แล้ว แล้วคนที่ท่านริวถูกใจเป็นอย่างไร แบบเนี้ย ตอนนี้ฉันยังโกรธเธออยู่เกลียดด้วยเกลียดที่เธอไปสนใจหานซั่วมากกว่าผมจิ้มไปที่ตัวเธอแล้วหยิกแก้มของเธออย่างแรงผมโกรธและเกลียดเธอจริงๆอะไม่ใช่นะหมินหมินไม่อยากให้คนที่เป็นเหมือนญาติคนเดียวต้องตายท่านริวเป็นสามีมันสนใจคนละอย่างกันเอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างไรหมินหมินไม่เคยต้องมาถอดเสื้อผ้าให้พี่หานซั่วแบบนี้หมินหมินไม่เคยต้องหัวใจเต้นเพราะพี่หานซั่วแบบนี้ ไม่เคยต้องมาร้องไห้แบบนี้ ดวงตาหวานมองผมพร้อมกับทำหน้าดุน้อยๆอ้าวแล้วผมผิดเหรอเธอนั่นแหละที่ผิดผมกระดกเหล้าเข้าปากอีกทีแต่ครั้งนี้หมินหมินกลับดึงขวดเหล้าออกจากมือของผม ผมเลยปล่อยเหล้าเข้าไปในปากของเธอซะเลยยายนี่มันกากแค่นี้ก็เมาหัวทิ่มแล้วผมไม่จำเป็นต้องมอมเธอด้วยซ้ำผมปาดลิ้นเข้ากับลิ้นของเธอพร้อมกับถอดชุดที่เปียกของเธอออกคนบ้าอะไรอยากเล่นน้ำกลางฝูงปลาคราฟ เฮ้ยท่านเรียวเดี๋ยวก่อนช้าหน่อย ฉันเองก็ไม่เคยกินใครซ้ำๆแบบนี้ แล้วตอนนี้ฉันโดนแนะนำมาว่า จับเธอกดแล้วเธอจะหายโกรธ ผมดันล่างบางไปถึงฝักบัวแล้วเปิดน้ำลงมาใส่เราทันที อยากได้โมเมนต์เหรอ เปล่า เอาให้สาง เดี๋ยวอุ้มแตงไม่ไหว
เช้าวันต่อมา ท่านริวขากาแฟค่ะหมินหมินแต่งตัวแบบนี้ได้ไหม
รอยยิ้มสดใสถูกส่งมาให้ผม ให้ผมดูชุดทำไมจะไปนะ เมื่อคืนนอนด้วยกันเข้าใจ แต่ตื่นเช้ามามันต้องหวานเยิ้มขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ
ท่านริวขนมลับหรือไม่หมินหมินไม่รู้ว่าคนไปทะเลต้องแต่งตัวยังไงแบบนี้ได้หรือไม่
คือมันเป็นชุดของผิงผิงอะนะ มันเลยเป็นชุดกางเกงขายาวที่เน้นไปที่ความทะมัดทะแมง นั่นไม่สำคัญเท่ากับ ทะเลอะไรอะวันนี้ผมมีนัดกับเหอปิงปิง จะพาเธอไปทะเลได้ยังไง เมื่อคืนเมาไปสัญญาอะไรไว้กับใครจำไม่ได้เลย แล้วผมดีกับเธอเมื่อไหร่เนี่ย ฉันบอกไปแล้วไงว่าจะไม่เฉียดเธอเลยอะ
แต่เมื่อคืนท่านริว กอดหมินหมินทั้งคืน บอกเป็นเพราะหมินหมิน เลย ช่างเถอะแต่ท่านริวสัญญาแล้ว
แววตาดุมองมาที่ผม คิดว่าทำแบบนี้แล้วน่ารักหรือไง เอ้ย กล้าดียังไงมาทำตาดุใส่ผมเนี่ย กอดทั้งคืนแล้วเสร็จข้างในด้วยหรือเปล่า เสียงของป้าที่ถามขึ้นมันทำเอาหมินหมินต้องเอียงคอด้วยความสงสัย
<laughs> หนูไม่เข้าใจ
เฮ้ย ฉันถามผิดคนเอง ว่ายังไงลิว ป้าหันมาถามผมแล้วเรื่องแบบนี้เขาให้มาพูดกลางบ้านหรือไง และกลางโต๊ะอาหารด้วย เมาจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็จะไม่พาอีนี่ไปทะเลด้วย วันนี้ฉันมีนัดกับเพอปิงปิง เธอก็เรียนงานกับป้าไป หรือจะไปโรงพยาบาลเยี่ยมหานซั่วก็แล้วแต่ ฉันจะไปจัดการธุระของฉันละ เฮ้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป อ้าวท่านริว แบบนี้สัญญาไม่เป็นสัญญาน้องอาจจะงอนอีกนะ เฮ้ยท่านริวไม่น่ารักเลยอะค่ะ ตอนเมาก็ดีกันแล้วแท้ๆไงเช้ามาแล้วลืมได้ล่ะ คุณผู้ฟังลองมาเดาเล่นๆไหมคะ ว่าท่านริวจะพาน้องไปหรือเปล่า ฮีเม้นบอกแอดหน่อยนะ ตอนนี้มี NC นะคะ ใครที่อยากฟังตอนเต็ม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกกันนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ